สวัสดีครับ ผมอาร์มจาก เก้าสิบเก้า เจเอส เค นะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่กับเลื่อยแบรนด์ดังจากอิตาลีนะครับ ยี่ห้อว่า EFCO นะครับ แต่คำถามยอดฮิตที่หลาย ๆ ท่านลังเลอยู่คือระหว่างรุ่นเล็ก MTH สี่ศูนย์สอง กับรุ่นพี่ใหญ่สายลุยอย่าง MTH ห้าหกสอง เราจะเลือกตัวไหนดี บางคนก็บอกว่ารุ่นเล็กก็พอแล้วนะครับคล่องตัวดี บางคนก็บอกไหน ๆ ก็ซื้อแล้วเอาตัวใหญ่ไปเลยจบ ๆ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูแบบชัดเจน ทั้งสเปค feeling การใช้งานและสิ่งสำคัญคือ งานแบบไหนเหมาะกับเลื่อยตัวไหน จะเลือกซื้อกันแบบจะได้ไม่คาใจกันครับ มาดูที่น้องเล็กกันก่อนเลยสำหรับเลื่อย EFCO รุ่น MTH สี่ศูนย์สอง ตัวนี้จะเป็นเลื่อยขนาดปานกลางนะครับกำลังเครื่องยนต์จะอยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดเก้า cc ขนาดบาร์จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็จะเป็นไซส์ถูกต้องตามกฎหมาย จุดเด่นในเรื่องของน้ำหนักตัวนี้จะน้ำหนักอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า กิโล รวมทั้งตัวบาร์ตัวโซ่เลย feeling ในการจับต้องบอกว่าเหมาะสำหรับงานที่สามารถใช้มือเดียวได้ ถ้าจำเป็นนะครับคล่องตัวสูง ขยับมาดูรุ่นพี่ใหญ่อย่าง EFCO MTH ห้าหกสอง ตัวนี้เนี่ยเห็นปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่ามันคนละไซส์กันเลย กำลังเครื่องยนต์ของตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า cc แรงกว่าเกือบเท่าตัวในขนาดบาโซ่จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ตัวนี้สามารถรองรับบาร์ได้ตั้งแต่ สิบแปด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบสอง นิ้วด้วยกันในสบายๆ ในส่วนของน้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ด กิโลรวมอุปกรณ์ทุกอย่างแล้ว feeling ในการจับถือว่าจับได้ สอง มือเต็มๆนะครับ มั่นคงบึกบึนนะครับออกแบบมาเพื่องานหนักโดยเฉพาะ อาร์มพูดแต่สเปคอาจจะไม่ได้เห็นภาพกันนะครับ เดี๋ยวอาร์มจะมาลองใช้งานจริงๆ กันว่าดีกว่ายังไง มาเริ่มกันที่ตัว MTH สี่ศูนย์สอง กันเลยดีกว่า ก่อนเราจะไปถึงการตัดโชว์สำหรับตัว สี่ศูนย์สอง แล้ว เดี๋ยวอาร์มจะมาลองแนะนำวิธีสตาร์ทสำหรับเลื่อย EFCO ตัว สี่ศูนย์สอง ให้ชมกันว่าวิธีการสตาร์ทที่ถูกต้องสำหรับเลื่อยยนต์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ วิธีสตาร์ทเนี่ยผมผสมน้ำมัน ทู ที เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีการสตาร์ทเลยนะครับสำหรับตัวนี้มันจะมีตัวยางปั๊มน้ำมันนะครับ อยู่ด้านนี้ให้เรากดกดกดเข้าไปเลย กดจนกว่าน้ำมันมันจะขึ้นมาที่ยางปั๊มพอขึ้นมาแล้วเสร็จปุ๊บให้เรากดตัวนี้ครับ ถ้าสวิตช์ตัวสีน้ำเงินตัวนี้อยู่ด้านบนคือการดับเวลาเราโช้คเวลาเริ่มงานใช้ครั้งแรกเนี่ยเราต้องกดมาข้างล่างสุดเลย พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกท่านดึง เวลาเราดึงนะครับ ให้เราสังเกตฟังเสียงดีๆสำหรับเลื่อยตัว สี่ศูนย์สอง ตัวนี้นะ อ่ะ พอมันมีเสียงทำท่าพรืดบางบางตัวมันจะมีเสียงที่เบามาก พอเราสังเกตเสร็จแล้ว พอมันมีเสียงปุ๊บให้เราดันโช้คขึ้นมาครึ่งหนึ่งตรงนี้นะนะฮะแล้วเราก็ดึงนะครับเราก็ดึง เห็นไหมครับน้ำหนักมันจะเบา น้ำหนักมันจะเบาคล่องตัวนะครับน้ำหนักเบา นี่คือเสียงของเขานะครับ ทีนี้วิธีดับ ดับแบบนี้ ดันขึ้นมา อ่าเวลาเรา จะเริ่มใช้งานเรากดมาครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ดึงนะครับดึง เดียวติด รางสตาร์ทนุ่มๆดึงไม่หนักครับตัวนี้รางสตาร์ทนุ่มๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองตัดตัวท่อนไม้ตัวนี้นะครับตัวนี้ลองจะดูนะครับตัวนี้ประมาณไซส์ประมาณสิบนิ้วดูว่ากำลังในการใช้งานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ฟังเสียงกันก่อน นะครับเห็นไหมว่าสำหรับตัว สี่ศูนย์สอง เนี่ยมันจะมีความคล่องตัวแล้วก็น้ำหนักที่เบานะครับเราสามารถยกเลื่อยในมุมต่างๆได้หรือว่าเราจะเอาไปปีนขึ้นที่สูงๆนะครับหากจำเป็นมันจะมีความปลอดภัยทำให้เราใช้งานได้ง่ายกว่านะครับมันจะไม่ค่อยเมื่อยล้ากับ ซี ซี เครื่องประมาณนี้นะครับกำลังมันก็เหลือๆสามารถตัดขาดได้เร็วก็รอบจัดมากนะครับหรือว่ายิ่งถ้าคุณตัดไม้ที่มีไซส์ที่มันมีขนาดเล็กกว่านี้นะครับมันจะทำงานง่ายแล้วก็เบามาดูตัวที่สองกันดีกว่านะครับสำหรับตัว MTH ห้าหกสอง นะครับว่าสำหรับท่อนไม้ประมาณนี้จะมีลักษณะการใช้งานประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานสำหรับตัวห้าหกสองนี้นะครับผมก็ผสมน้ำมันสองทีไปแล้วนะกับตัวน้ำมันเลี้ยงโซ่ไปแล้วนะครับวิธีสตาร์ทนะครับมันจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านนี้ถ้าเลขศูนย์คือปิดเราต้องกดมาที่เลขหนึ่งคือเปิดสวิตช์แล้วทีนี้ให้เราดึงโช้คขึ้นมาให้สุดเลยนะครับแบบนี้นะ เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราดึงเครื่องอย่างนี้ อ่า พอมันทำท่าติดงี้แล้วนะครับเราผลักโชคขึ้นไปนิดนึง นะครับถามว่าตัว EFCO ตัว ห้าหกสอง ตัวนี้เอามาตัดกิ่งลักษณะประมาณนี้ตัดสบายๆนะครับขาดเร็วเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักกว่าตัว สี่ศูนย์สอง ค่อนข้างเยอะแบบชัดเจนนะครับแต่ถ้าเราต้องเดินตัดแบบทั้งวันทั้งวันนะครับผมรับรองว่าแขนคุณเนี่ยจะมีความเมื่อยล้าที่ไวกว่าแน่นอนคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาเปลี่ยนท่อนไม้ดูว่าสำหรับท่อนที่มันมีขนาดใหญ่กว่านี้เนี่ยตัว สี่ศูนย์สอง กับตัว ห้าหกสอง เนี่ยมันจะมีฟีลลิ่งในการตัดยังไงบ้างนะครับ สำหรับตัว MTH สี่ศูนย์สอง เนี่ยมาเจองานหนักบ้างนะครับถามว่ามันตัดได้ไหมนะครับมันก็พอตัดได้บาร์มันสั้นด้วยนะครับมันอาจจะจมท่อนไม้ได้ไม่มิดแล้วก็รู้สึกว่าเครื่องมันต้องเข็นกำลังเยอะทำงานหนักเกินตัวไปแต่ถ้าตัดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยผมมั่นใจว่าเครื่องพังไวแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนเป็นตัว ห้าหกสอง กันบ้างนะครับ นี่นะครับก็คืองานถนัดของเขานะครับ การตัดไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะตัดได้สบายๆนะครับก็ไม่ต้องเค้นเครื่องมากจนเกินไปนะครับจริงๆแล้วถ้าหากได้บาร์ที่มันยาวกว่านี้เนี่ยมันจะสามารถที่จะทำให้เราผ่าไม้หน้ากว้างๆได้แบบจบๆในครั้งเดียวเลยนะครับอาจจะไม่ต้องมาเสียเวลาหามุมต่างๆเดี๋ยวผมจะมาสรุปแล้วก็ฟันธงให้ว่าจะเลือกยังไงดีนี่เป็นเลื่อยที่ดีมากๆทั้งคู่เลยแต่ว่ามันเกิดมาเพื่องานคนละแบบชัดเจนครับคุณควรเลือก EFCO MTH สี่ศูนย์สอง ตัวเล็กตัวนี้งานของคุณคือตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนนะครับตัดไม้ฟืนขนาดเล็กไม่เกิน สิบถึงสิบสอง นิ้วเน้นความคล่องตัวน้ำหนักเบาใช้งานง่ายแต่ไม่หนักมากต้องการเลื่อยติดบ้านติดรถไว้ใช้ในยามฉุกเฉินหรือเอาไว้เคลียร์พื้นที่เล็กๆเน้นความคล่องตัวงานทั่วไปไม่ได้โค่นต้นไม้ใหญ่คุณควรเลือก MTH สี่ศูนย์สอง สำหรับท่านที่ควรเลือก EFCO MTH ห้าหกสอง ตัวใหญ่คืองานของคุณเนี่ยตัดไม้ท่อนใหญ่เป็นประจำโค่นต้นไม้ผ่าไม้หน้ากว้างห้านิ้วขึ้นไปต้องการกำลังเครื่องที่เหลืออัดได้ทั้งวันเครื่องไม่โซรับกับน้ำหนักเครื่องเพื่อแลกกับประสิทธิภาพในการตัดสายลุยสายงานหนักนะครับต้องการกำลังเครื่องที่ดีนะครับแล้วสามารถใส่บาร์ยาวได้สำหรับตัวห้าหกสองก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์หวังว่าคลิปนี้นะจะช่วยทำให้ทุกท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าสไตล์งานของเราเนี่ยเหมาะกับพี่ใหญ่ MTH ห้าหกสอง หรือน้องเล็ก MTH สี่ศูนย์สอง เลือกให้ถูกกับงานดูแลรักษาให้ถูกต้องมันก็จะอยู่กับเราไปนานๆนะครับใครใช้รุ่นไหนอยู่หรือมีคำถามคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยปิดท้ายด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจสำหรับเลื่อย EFCO แบรนด์อิตาลีทั้งสองรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัว สี่ศูนย์สอง หรือว่าจะเป็นตัว ห้าหกสอง สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค ของเราได้เลยนะครับทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางหรือว่าท่านไหนที่สะดวกที่อยากจะมาชมที่หน้าช็อปของเรากันนะครับก็ search Google Map พิมพ์ว่าบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค จำกัดนะครับท่านสามารถมาดูที่ตัวจริงได้เลยนะครับมาสัมผัสตัวจริงได้ว่าตัวท่านเองเนี่ยเหมาะสมกับตัวไหนยังไงยังไงนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ